กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ ขอนอกเรื่องหน่อยครับสงสัยมานาน ขอถามหน่อยครับ คืออะไรไม่เข้าใจจริงๆเลย เข้าไปทุกเว็บต้องเจอ ทำไมเขาไม่ใช้เค้กขนมปังหรืออย่างอื่นบ้าง เวลาจะโหลดอะไรก็ขึ้นบัง ช่วยหน่อยนะครับผม มันคือนะครับผมคุกกี้ที่เก็บข้อมูลเพื่อยิงโฆษณาว่าเราสนใจอะไรนั่นเองนะครับแบ่งเป็น2ประเภทก็คือคุกกี้ของบุคคลที่1ซึ่งเว็บไซต์ที่เข้าจะเป็นผู้สร้างขึ้น เว็บไซต์จะแสดงอยู่ในแถบที่อยู่เว็บนะครับ ถัดมาคุกกี้ของบุคคลที่3ซึ่งเว็บอื่นจะเป็นผู้สร้างนะครับ เว็บไซต์เหล่านี้นะครับเป็นเจ้าของเนื้อหาบางอย่างเช่นโฆษณาหรือรูปภาพที่เราเข้าเห็นในหน้าเว็บเข้าชม คุกกี้นั้นถูกออกแบบมาให้เป็นกลไกทำงานที่น่าเชื่อถือได้สำหรับเว็บไซต์ทำหน้าที่จดจำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเว็บไซต์เช่นหากเราเข้าเว็บขายสินค้าออนไลน์ ก็จะมีสินค้านะครับ แล้วเรามีสินค้าในตะกร้า หากไม่มีคุกกี้เราปิดหน้าเว็บไป สินค้าจะหายไปนั่นเองนะครับผม ถ้าพูดถึงรายละเอียดมันเยอะเอาแบบง่ายๆนะครับ ก็คือไฟล์ขนาดเล็กใช้เก็บข้อมูลต่างๆ เช่น ข้อความที่เราค้นหาเพื่อนำไปประมวลผลในส่วนอื่น ทำไมต้องขึ้นทุกเว็บ เป็นไปตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับจำเป็นต้องแจ้งให้ผู้ใช้ทราบว่าเราเรียกเก็บอะไรบ้างและเราไปใช้อะไรนะครับ ให้เรากดยอมรับไปนะครับผม เพราะถึงไม่กดมันก็เก็บอยู่ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการชมนะผมสวัสดีครับ